ใช้รถกระบะบรรทุกขนย้ายสิ่งของแบบไหนถึงจะไม่โดนจราจรโบกจับ ก็หลายคนมีการใช้รถกระบะปิกอัพในการที่จะขนสิ่งของไม่ว่าจะเป็นย้ายหอย้ายบ้านหรือขนของสัพเพเหระนะฮะ แต่ทีนี้บางคนขนไปมีการมัดรถมอเตอร์ไซค์มัดตู้เย็นมัดข้าวของทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ขับรถไปดันโดนจราจรโบกและมีการเปรียบเทียบปรับ ตรงนี้หลายคนสงสัยบอกเอาก็มัดแน่นหนาแล้วทำไมต้องมาจับกันอีก ซึ่งในเรื่องนี้ต้องมาดูกันในส่วนของพรบจราจรทางบกนะฮะ โดยปกติมาตรา สิบแปด เขาก็กำหนดว่าในการที่จะใช้รถขนย้ายสัตว์สิ่งของนะฮะ จะต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง นอกจากนั้นนะฮะ มาตรา ยี่สิบ ก็ยังมีการบอกว่าในการใช้รถในการบรรทุกสัตว์สิ่งของนะฮะ จะต้องมีการจัดสิ่งของที่บรรทุกนะครับ เครื่องป้องกันไม่ให้มีสิ่งของตกหล่นรั่วไหลส่งกลิ่นเหม็นหรือส่ง ส่งแสงสะท้อนนะฮะ หรือปลิวนะครับ ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญทางสกปรก ทำให้เสื่อมเสียสุขภาพ หรือก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน นั่นก็คือถ้าตามพรบกำหนดนะครับ คือ หนึ่ง ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง สอง ก็คือว่าจะต้องป้องกันไม่ให้มีการตกหล่น นั่นก็คือ หนึ่ง ตามกฎกระทรวงก็กำหนดว่าความกว้าง ในการบรรทุกสิ่งของนะฮะ จะต้องไม่กว้างเกินตัวรถ ความสูงนะฮะ ในปกติกรณีมีการบรรทุกในรถนะครับ จะต้องไม่เกินกว่า สาม เมตร กรณีที่รถมีความกว้างเกิน สองจุดสาม เมตร บรรทุกได้ไม่เกิน สี่ เมตรจากพื้นทาง กฎกระทรวงฉบับที่ ยี่สิบ พศสองห้าห้าศูนย์ นะฮะ ออกตามความในพรบจราจรทางบก ส่วนในความยาวด้านหน้ายื่นไม่เกินหน้าหม้อน้ำ ด้านหลังยื่นได้ไม่เกิน สองจุดห้า เมตร แต่ต้องติดธงแดงหรือไฟสัญญาณแสงแดงให้รถคันหลังได้เห็นได้ชัดเจนในระยะไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร การป้องกันนะฮะ ตามมาตรา ยี่สิบ ก็คือต้องมีการห่อด้วย ไม่ใช่คุณมัดแน่นหนาอย่างเดียวแล้วจราจรจะไม่จับไม่ใช่ จะต้องมีผ้าใบคลุมนะฮะ เพราะว่าป้องกันของปลิวตกหล่นนะฮะ นั่นก็คือต้องเป็นการจัดเครื่องป้องกันมัดอย่างเดียวไม่ได้ ดังนั้นต่อไปการจะขนย้ายสิ่งของก็ปฏิบัติให้ถูกตามกฎหมาย จราจรจะได้ไม่โบกจับดูกันนิดนึงนะครับ